สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้3ตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค4ภาค5เลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ มีดผู้พิทักษ์แห่งชีวิตของเขาเคาะเบาๆบนชิ้นส่วนโลหะในมือของเขาและทำการตัดส่วนโค้ง3ครั้งอย่างรวดเร็วพวกมันแม่นยำมากราวกับว่าพวกเขาถูกวัดด้วยไม้บรรทัด ตัดมุมเฉือนด้วยความเร็วสูงเจาะรูนิ้วของเขาเป็นเทคนิคที่ละเอียดอ่อนอย่างต่อเนื่องหัวอยู่เห้ามีลักษณะพิเศษเฉพาะในฐานะวิศวกรวิญญาณประการหนึ่งเขาอาจมีพลังจิตที่แข็งแกร่งกว่าแม้แต่วิศวกรวิญญาณระดับ9ที่ตัดสินการแข่งขันครั้งนี้และไม่จำเป็นต้องพูดถึงว่ามือของเขาว่องไวเพียงใด เนื่องจากมีมือหยกลึกลับของสำนักถังและการฝึกของเขาด้วยอาวุธลับทั้งหมดนั้นนอกเหนือจากพลังทางจิตวิญญาณของหัวอยู่เห้าที่นำทางเขาหมายความว่าเขาจะไม่มีวันทำผิดพลาดพลังทางจิตวิญญาณของเขาจะนำทางมือของเขาให้เคลื่อนไหวอย่างแม่นยำอย่างไม่น่าเชื่อตามสิ่งที่เขาคิดเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะทำผิดพลาดตลอดกระบวนการทั้งหมด หัวอยู่เห้า ฟื้นจากความอ่อนแอของเขาหลังจากที่อวตารทางจิตวิญญาณของเขากลับมาที่ร่างกายของเขาและเขารู้สึกราวกับว่ามีการระเหิดบางอย่างหัวอยู่เห้า รู้สึกได้ถึงความมหัศจรรย์นี้ในขณะที่มีดแกะสลักในมือของเขาเคลื่อนไหวขึ้นและลงและลวดลายที่สลับซับซ้อนและสวยงามก็ปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่องบนชิ้นส่วนโลหะหายากในมือของเขา เขาอยู่ในอารมณ์ที่ต้องการสร้างเครื่องมือวิญญาณอย่างสมบูรณ์และตอนนี้เขาสามารถทุ่มเททั้งหัวใจและจิตวิญญาณให้กับความพยายามนี้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องอื่น ส่วนจือเหวินได้กล่าวชื่นชมก่อนหน้านี้ว่าหากหัวอยู่เห้าสามารถทุ่มเทพลังงานและความสนใจทั้งหมดของเขาในการประดิษฐ์เครื่องมือวิญญาณเขาอาจจะกลายเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ10ที่ไม่เคยมีมาก่อนด้วยความสามารถทั้งหมดที่เขามีอยู่ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาที่จะกลายเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดเพราะธาตุน้ำแข็งขั้นสูงของเขา ในขณะที่พรสวรรค์ของเขาด้วยเครื่องมือวิญญาณนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและแตกต่างไปจากโลกอื่นส่วนจือเหวินเชื่อด้วยซ้ำว่าพรสวรรค์ของหัวอยู่เฮาในการสร้างเครื่องมือวิญญาณนั้นเหนือกว่าความสำเร็จของเขาในฐานะวิญญาจารย์ แต่ถ้าว่าส่วนจือเหวินยังบอกกับหัวอยู่เฮาว่าพรสวรรค์มีความสำคัญมากสำหรับวิศวกรวิญญาณที่จะไปถึงระดับ7อย่างไรก็ตามการก้าวขึ้นระดับ7นั้นต้องใช้ความพยายามมากกว่าเดิมถึง10เท่า วิศวกรวิญญาณจะไม่สามารถก้าวหน้าได้หากพวกเขาไม่ทุ่มเททั้งหัวใจและจิตวิญญาณให้กับความพยายามดังนั้นหัวอยู่เฮาจำเป็นต้องเลือกเมื่อเขากลายเป็นมหาปราชญ์วิญญาณ7วงแหวนหัวอยู่เฮาให้คำตอบกับส่วนจือเหวินในตอนนั้นและเขาได้เลือกแบบเดียวกันตั้งแต่วันที่เขากลายเป็นวิศวกรวิญญาณทางเลือกของเขานั้นเรียบง่ายเขาจะกลายเป็นวิญญาจารย์ที่ใช้เครื่องมือวิญญาณและนี่จะกลายเป็นกระแสหลักในอนาคตเขาจะไม่ละทิ้งการเดินทางในฐานะวิญญาจารย์เพราะเขาต้องการปีนขึ้นไปจนสุดและเพราะเขาต้องเดินต่อไปเพื่อหนอนน้ำแข็งนิมิตเวหาและจักรพรรดินีน้ำแข็งและจักรพรรดินีหิมะเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทำงานหนักเพื่อการฝึกฝนของเขา หัวอยู่เฮาถ่ายทอดความคิดเห็นของเขาไปยังซวนจือเหวินเป้าหมายในอนาคตของเขานั้นเรียบง่ายเขาต้องการใช้เครื่องมือวิญญาณเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของวิญญาจารย์และเป้าหมายของเขาจะสมบูรณ์เมื่อเครื่องมือวิญญาณสามารถเป็นเครื่องเสริมพลังสำหรับวิญญาจารย์ได้อย่างสมบูรณ์ การสร้างแกนกลางการจัดรูปแบบอันที่สองของหัวอยู่เฮาเป็นรูปแบบร่างขึ้นอย่างรวดเร็วและเขาไม่ได้ช้าลงเลยผู้ตัดสินทั้ง7คนเป็นวิศวกรวิญญาณระดับสูงและพวกเขาสามารถเชื่อมโยงกับสถานะปัจจุบันที่หัวอยู่เฮาอยู่ได้โดยธรรมชาตินี่เป็นสถานะที่พวกเขาต้องการเมื่อพวกเขาสร้างเครื่องมือวิญญาณ สภาพในโลกของวิศวกรวิญญาณเรียกว่าร่างกายและจิตใจเป็นหนึ่งเดียววิศวกรวิญญาณไม่สามารถมีสถานะแบบนี้ได้อย่างง่ายๆพวกเขาจำเป็นต้องมีจิตวิญญาณที่มีพื้นฐานที่ลึกมากและมีระดับการฝึกฝนและพลังทางจิตวิญญาณในระดับหนึ่งก่อนที่พวกเขาจะสามารถไปถึงสถานะนี้ได้ วิศวกรวิญญาณจะต้องเข้าสู่สถานะร่างกายและจิตใจเป็นหนึ่งเดียวเพื่อสร้างเครื่องมือวิญญาณระดับ9วิศวกรวิญญาณทั่วไปไม่มีการตรวจจับทางจิตวิญญาณเหมือนหัวอยู่เฮ้า เพื่อให้พวกเขาจะได้ไม่ทำผิดพลาดดังนั้นพวกเขาจึงสามารถพึ่งพาสถานะของร่างกายและจิตใจเป็นหนึ่งเดียวเพื่อทำให้สิ่งที่ซับซ้อนอย่างยิ่งยวดอย่างเครื่องมือวิญญาณระดับ9ให้สำเร็จลุล่วงไปได้อย่างราบรื่น หัวหน้าผู้ตัดสินพรหมยุทธ์นภาดวงดาวซึ่งเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ9จ้องไปที่หัวอยู่เฮาจนกระทั่งดวงตาของเขาดูโลภเล็กน้อยช่างวิเศษอะไรเช่นนี้เขาเป็นอัจฉริยะอย่างแท้จริงข้าไม่สนหรอกว่าอาจารย์ของเขาเป็นใคร ข้าต้องคว้าเขาไว้ข้างตัว ความสามารถนี้เป็นสิ่งที่วิศวกรวิญญาณทุกคนปรารถนา ความก้าวหน้าในการประดิษฐ์ของวิศวกรวิญญาณคนอื่นๆขัดแย้งกับกระบวนการของหัวหยูเฮา พวกเขาเกือบจะเสร็จสิ้นด้วยแกนกลางการก่อตัวของพวกเขาและตอนนี้ก็เริ่มที่จะสร้างส่วนอื่นๆของเครื่องมือวิญญาณของพวกเขารอบเทคนิคของการแข่งขันกำลังจะมาในภายหลังดังนั้นผู้เข้าแข่งขันทุกคนจึงวางแผนที่จะมีเวลาพักผ่อนและพักฟื้นหลังจากเสร็จสิ้นการสร้างเครื่องมือวิญญาณเพื่อที่พวกเขาจะได้รับการฟื้นฟูสำหรับการประเมินเทคนิคที่เข้มงวดอย่างไม่ต้องสงสัยในภายหลัง ผู้เข้าแข่งขันเริ่มชำเลืองมองคู่ต่อสู้ของตนณจุดนี้เนื่องจากตอนนี้พวกเขาค่อนข้างตึงเครียดน้อยกว่าเมื่อก่อนหัวหยูเฮา กลายเป็นจุดสนใจอย่างรวดเร็วไม่มีทางที่พวกเขาจะไม่สนใจหัวหยูเฮา มีเครื่องมือวิญญาณรูปร่างมนุษย์สูง2 เมตรครึ่งยืนอยู่ข้างเขา หนึ่งในผู้เข้าแข่งขันขององค์กรชั้นสูงเมื่อเขาเห็นเครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ทำให้เขาต้องเสียเศษโลหะหายากเขาเกือบทุบมือตัวเอง วิศวกรวิญญาณคนอื่นๆรู้สึกว่าดวงตาของพวกเขาโผล่ออกมาขณะที่พวกเขาดูหัวหยูเฮามีเพียงเหอไคโถเท่านั้นที่สามารถรักษาท่าทางที่สงบของเขาไว้ได้เพราะเขาไม่ได้มองไปที่หัวหยูเฮา เครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์เขากำลังสร้างเครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ในทัวร์นาเมนต์นี้งั้นเหรอ ถังหวูนี้เป็นอัจฉริยะท่านได้ตรวจสอบตัวตนของเขาแล้วหรือยัง รองผู้นำจงใจระงับเสียงของเธอขณะที่พูดหนานกงหวันรีบตอบอย่างเคารพและกล่าวว่าข้าส่งคนไปตรวจสอบแล้วแต่เราไม่พบอะไรเลยรู้สึกเหมือนถังซือและถังวูเพิ่งโผล่ออกมาจากที่ไหนสักแห่งก่อนหน้านี้พวกเขามีคนรับใช้ดังนั้นข้าคิดว่าพวกเขามาจากสำนักแต่เราตรวจสอบทุกสำนักแล้วและไม่มีอะไรแต่ถ้าว่าข้าไม่คิดว่าตัวตนของเขาและที่มาของเขานั้นสำคัญเขาเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์นี้เพื่อรับรางวัลและนั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ร่ำรวยขนาดนั้นอย่างอื่นจะไม่เป็นปัญหาเราแค่ต้องล้างสมองเขา ไอ้โง่รองผู้นำบ่นอย่างเย็นชา หนานกงหวันรู้สึกว่าหัวใจของเขาเต้นผิดจังหวะและการแสดงออกของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อยในขณะที่เขาโค้งคำนับด้วยความเคารพและพูดว่า ยกโทษให้ข้ารองผู้นำได้โปรดชี้แนะรองผู้นำอธิบายอย่างเย็นชาว่าเขาเป็นวิศวกรวิญญาณไม่ใช่วิญญาจารย์สิ่งที่เขาต้องทำต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมถ้าเราล้างสมองเขาความทรงจำของเขาก็จะลดลงอย่างมากมันง่ายกว่าสำหรับวิญญาจารย์เพราะเราสามารถแนะนำพวกเขาและฝึกฝนพวกเขาเพื่อให้พวกเขาฟื้นความทรงจำภายใต้การควบคุมของเราแต่สำหรับวิศวกรวิญญาณเขาสามารถฟื้นความทรงจำของเขาเกี่ยวกับกระบวนการที่ละเอียดอ่อนและซับซ้อนเหมือนการประดิษฐ์เครื่องมือวิญญาณได้หรือไม่เราต้องมุ่งเน้นที่การดึงเขาเข้ามาอยู่เคียงข้างเราโดยไม่ต้องล้างสมองของเขา หนานกงหวันรีบก้มศีรษะลงและพูดว่าตกลงเราได้นำกระสุนปืนใหญ่วิญญาณระดับ9ออกมาเพื่อผูกมัดเขาสิ่งที่ข้าตั้งใจจะพูดคือถ้าเขาไม่ต้องการยอมรับเราสามารถพิจารณาล้างสมองเขาได้ถ้าเราไม่มีทางเลือกอื่น ตกลงอย่าปล่อยให้เขาคลาดสายตาหลังจากการแข่งขันนี้รองผู้นำยังคงสั่งสอนเขาด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น ถ้าคนที่คุ้นเคยกับหัวเยาเฮารู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่พวกเขาคงคิดว่าเค้กแสนอร่อยนี้จะเป็นที่ต้องการของทุกคนไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ใด ภายในเมืองรุ่งเรืองเงาดำบินผ่านไปครั้งแล้วครั้งเล่าขณะที่พวกเขาลงมาจากท้องฟ้าไปยังลานข้างโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทรา ปัญหาที่พระราชวังได้รับการแก้ไขแล้วดังนั้นวิศวกรวิญญาณระดับสูงที่รับผิดชอบในการดูแลโกดังสำคัญจึงรีบกลับมาโดยเร็วที่สุดพวกเขากำลังปกป้องสถานที่ที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์และพวกเขาจะมีปัญหาใหญ่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น มีวิศวกรวิญญาณระดับสูง8คนคอยคุ้มกันอยู่ที่นี่หัวหน้าของพวกเขาเป็นชายสูงอายุที่ร่างสูงแต่ผอมบางดวงตาของเขาจมลึกไปในเบ้าตาและผิวของเขาก็ดำมากเขาดูราวกับว่าเขามีสายเลือดเดียวกับราชวงศ์แน่นอนนับตั้งแต่บิดาของซูเทียนหลันซึ่งเป็นจักรพรรดิองค์ปัจจุบันของจักรวรรดิตะวันจันทราได้เข้ายึดครองบัลลังก์สีผิวสีดำของราชวงศ์ตามประเพณีก็ค่อยๆเจือจางลงอย่างต่อเนื่องโดยราชวงศ์ปัจจุบันบุคคลนี้เกิดในราชวงศ์ก่อนแต่ทว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้ที่ก่อกบฏต่อบัลลังก์เมื่อหลายปีก่อนและเขาได้รับความไว้วางใจอย่างสูงจากจักรพรรดิองค์ปัจจุบันของจักรวรรดิตะวันจันทรา แต่ทว่าเขาไม่สนับสนุนซูเทียนหลานแม้ว่าซูเทียนหลานจะพยายามอย่างหนักเพื่อพาเขาไปเป็นพวกเดียวกันกับเขาชายคนนี้ชื่อชูเกาชงแต่เขาไม่ได้จงรักภักดีเลยเขามีกำไรได้เงินเป็นจำนวนมากเนื่องจากเขาได้ช่วยจักรพรรดิองค์ปัจจุบันขึ้นครองบัลลังก์เมื่อหลายปีก่อนและได้รับยาจำนวนมากและแลกมาด้วยการที่เขาได้บรรลุถึงระดับการฝึกฝนในปัจจุบันของเขา พวกเขาแค่เฝ้าโกดังแต่ผู้พิทักษ์เหล่านี้ได้รับการปฏิบัติเป็นอย่างดีกุญแจสำคัญคืออำนาจของพวกเขามีเพียงจักรพรรดิเท่านั้นที่สามารถสัมผัสโลหะและอุปกรณ์หายากในโกดังนี้ได้ไม่มีใครอื่นแม้แต่องค์รัชทายาทก็ไม่มีอำนาจนี้ เขาเป็นผู้ควบคุมสินค้าคงคลังและทุกอย่างในคลังสินค้านี้อย่างเต็มที่บางครั้งการลักลอบนำออกไปขายก็นำมาซึ่งผลกำไรที่น่าเหลือเชื่อ และซูเกาชงเองก็ยังเป็นเจ้าชายอยู่เขาเป็นคนที่มีคนเคารพนับถืออย่างมากมีฐานะและอิทธิพลและเป็นชายที่มีอำนาจอย่างแท้จริงเขามีความเกี่ยวข้องกับกองทัพและเขาก็เป็นวิศวกรวิญญาณระดับ9ด้วยเช่นกันซูเกาชงเป็นหนึ่งในบุคคลที่ยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิตะวันจันทรา ซูเทียนหลันพยายามดึงเขาเข้ามาเสมอแต่ซูเกาชงไม่เคยยืนยันที่จะไปอยู่ข้างเขาเพราะทัศนคติและตำแหน่งของเขาเขายังคงหวังผลกำไรและผลประโยชน์ที่ดีขึ้นในท้ายที่สุดซูเทียนหลันยังคงต้องการซูเกาชงแม้ว่าเขาจะขึ้นครองบัลลังก์เพราะอำนาจและอิทธิพลของซูเกาชงในจักรวรรดิ ซูเกาชงเป็นคนขี้เหนียวเขาไม่จำเป็นต้องมาที่โกดังแห่งนี้ทุกวันด้วยสถานะและยศของเขาเขาสามารถอยู่ในคฤหาสน์ของเขาเองได้อย่างไรก็ตามการเก็บสมบัติทั้งหมดในโกดังแห่งนี้เป็นหนึ่งในความสุขและความสนใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขานี่เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับสิ่งของในโกดังที่2และโกดังที่3หลี่ชงเป็นผู้จัดการและบางครั้งเขาก็ลักลอบนำโลหะหายากออกจากโกดังแต่ทว่าเขาสามารถขโมยได้ในโกดังที่1เท่านั้นและซูเกาชงชัดเจนมากเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างในอีก2โกดังที่เหลือซูเกาชงไปที่พระราชวังเพื่อดูแล้วก็รีบกลับมาเมื่อรู้ว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นราชทินานามพรหมยุทธ์มากมายขนาดนี้ช่างน่ากลัวเสียนี่กระไร สถานการณ์ในเมืองรุ่งเรืองนั้นคลุมเครือและพร่ามัวดังนั้นเขาจึงรีบกลับมาโดยเร็วที่สุดเพราะเขาเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของโกดังและเกี่ยวกับตัวเขาเองด้วย ที่ไหนจะปลอดภัยไปกว่าโกดังของเขาที่อยู่ใต้ดิน100 เมตรนอกจากนี้หัวหยงเฮาและคนอื่นๆล้มเหลวในการค้นพบบางสิ่งบางอย่างซูเกาชงมีวังใต้ดินของตัวเองในโกดังซึ่งตกแต่งทุกอย่างที่เงินสามารถซื้อได้วังใต้ดินของเขาหรูหราและฟุ่มเฟือยยิ่งกว่าคฤหาสน์ของเจ้าชายหลี่ซงอยู่ที่ไหนพวกเขาเดินเข้าไปในลานบ้านและสังเกตเห็นว่าทุกอย่างดูปกติซูเกาชงรู้สึกมั่นใจขึ้นเล็กน้อยเมื่อเขาเข้ามา ในที่นี้เขาเป็นคนเดียวที่มีกุญแจทุกดอกเขาเป็นคนเดียวที่มีกุญแจสำหรับโกดังที่2และโกดังที่3ไม่มีใครมีพวกมันไม่มีใครสามารถยักยอกอะไรได้แม้ว่าพวกเขาจะต้องการซูเกาชงเรียกลูกน้องที่ไว้ใจได้เมื่อเขาเข้าไปในลานบ้านเขารู้กลอุบายของหลี่ชงและธุรกิจมืดที่เขาทำอยู่เป็นครั้งคราวแต่หลี่ชงนั้นมีความสามารถมากในขณะเดียวกันก็จงรักภักดีต่อเขามากดังนั้นซูเกาชงจึงทำได้เพียงปิดตาข้างเดียวสำหรับเรื่องไร้สาระของเขาทุกคนที่นี่เป็นผู้ช่วยที่ไว้ใจได้ของเขาและเขาจะเก็บพวกเขาไว้ข้างตัวได้อย่างไร หากเขาไม่ได้ให้ผลประโยชน์บางอย่างในการรักษาพวกเขาไว้ นอกเหนือจากเรื่องอื่นแล้วโลหะหายากที่นี่ซึ่งไม่สามารถวัดด้วยเงินได้เป็นหนึ่งในเหตุผลที่สำคัญที่สุดที่เขาสามารถดึงดูดวิศวกรวิญญาณระดับสูงเหล่านี้ได้เจ้าอยู่ที่ไหนหลี่ซงออกมาเดี๋ยวนี้ซูเกาชงรู้สึกไม่ค่อยดีนักเมื่อสังเกตเห็นว่าหลี่ชงไม่ได้ออกมาต้อนรับเขาทันทีที่เขาก้าวเข้ามา ยังคงไม่มีอะไร ซูเกาชงมีประสบการณ์มากมายและเขาตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติดวงตาของเขาจดจ่อในขณะที่เขาลดเสียงลงและคำรามว่า ระวังตัวด้วยนะทุกคน วิศวกรวิญญาณระดับ7ที่อยู่ด้วยกันกับเขาเป็นบุคคลระดับสูงทั้งหมดและเขามีวิศวกรวิญญาณระดับ8อยู่ด้วย3คน ได้ยินเสียงดังก้องกังวานเมื่อพวกเขาปล่อยเครื่องมือวิญญาณอันเป็นเอกลักษณ์และเปิดใช้งานก่อป้องกันวิญญาณของพวกเขาวิศวกรวิญญาณระดับ7ทำการค้นหาห้องหลายห้องรอบๆตัวพวกเขาทันทีแต่ถ้าว่าหลี่ชงดูเหมือนจะหายตัวไปในอากาศห้องอื่นๆทั้งหมดว่างเปล่าและมองไม่เห็นใครเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นในสถานที่นี้เช่นกัน หนึ่งในวิศวกรวิญญาณระดับ7เดินออกจากห้องและอดไม่ได้ที่จะหัวเราะและพูดว่าองค์ชาย เขาอาจจะออกไปดื่มเหล้าเป็นไปได้ไหมการแสดงออกของชูเกาชงเปลี่ยนไปครั้งแล้วครั้งเล่าในขณะที่เขาคำรามอีกครั้งและพูดว่า ไม่นั่นเป็นไปไม่ได้หลี่ชงซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของเขาเสมอมาเขาจะกล้าก้าวออกไปในขณะที่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นภายนอกเป็นอย่างนั้นก่อนหน้านี้ได้อย่างไร เร็วเข้าไปตรวจโกดังกัน เขาเปิดใช้งานก่อป้องกันวิญญาณของเขาในขณะที่เขาพูดและพุ่งเข้าไปในห้องกลางเขาเปิดประตูตู้และแตะรหัสผ่านขณะที่พวกเขาเข้าไปในลิฟต์ที่ทอดลงไปที่โกดัง ลิฟต์ขึ้นมาอย่างรวดเร็วและทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นปกติซูเกาชงพาผู้ใต้บังคับบัญชาระดับสูงขึ้นลิฟต์วิศวกรวิญญาณระดับ7คนหนึ่งเคาะผนังลิฟต์เป็นจังหวะและคุ้นเคยพวกเขากำลังจะลงไปในลิฟต์ตอนที่ลิฟต์เคลื่อนตัวและสูญเสียแรงโน้มถ่วงอย่างแรงในเวลาต่อมา งี่เง่าเจ้าทำอะไรลงไป ซูเกาชงโกรธจัดซูเกาชงรู้ดีว่าการสูญเสียแรงโน้มถ่วงนี้หมายถึงอะไร มันเกิดขึ้นเมื่อกับดักของลิฟต์ถูกกระตุ้น นี่ไม่ใช่ทางเข้าทางเดียวในโกดังแต่ลิฟต์นี้เป็นทางเข้าเดียวที่อยู่ด้านข้างดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่จะมีกลไกป้องกันการลักทรัพย์หากมีการเคาะที่ไม่ถูกต้องลิฟต์จะเลื่อนลงมาทันทีและจะค้างอยู่ครึ่งทางก่อนที่สัญญาณเตือนภัยจะดังขึ้นลิฟต์นี้สร้างจากโลหะผสมหนาเกือบครึ่งเมตรและผนังของลิฟต์นั้นแข็งแกร่งมากขโมยหรือหัวขโมยที่ติดอยู่ภายในลิฟต์นี้ไม่มีทางออกผู้คนเคยทำผิดพลาดและติดอยู่ในลิฟต์มาก่อนแต่ผู้ที่ติดตามซูเกาชงเป็นส่วนหนึ่งของผู้พิทักษ์ของโกดังแห่งนี้มาเป็นเวลานานแต่พวกเขาก็ยังทำผิดพลาดนอกจากนี้มันเป็นช่วงเวลาวิกฤตเขาจะไม่โกรธได้อย่างไร อันที่จริงรีบเลื่อนลงมาหลายสิบเมตรก่อนที่พวกเขาจะได้ยินเสียงกระทบกันเบาๆตอนนี้ลิฟต์ติดอยู่วิศวกรวิญญาณระดับ7ที่ข้อผนังลิฟต์จ้องมองดูท่าทางที่ดูถูกเหยียดหยามของทุกคนและจากนั้นก็ดูท่าทางโกรธจัดของซูเกาชงด้วยใบหน้าที่ดูเคอะเขิน ข้าไม่คิดว่าข้าจะข้อผิดองค์ชาย เจ้าไม่คิดว่าเจ้าจะข้อผิดงั้นเหรอข้าจะจัดการเจ้าเมื่อเราออกไป แก้ไขอย่างรวดเร็ว เขาหยิบกุญแจสีทองออกมาในขณะที่เขาพูดและสอดมันเข้าไปในรูเล็กๆที่ผนังอีกด้านหนึ่งเกิดเหตุประหลาดขึ้นกุญแจเข้าไปแต่เล็บวิญญาณไม่ตอบสนองมันเหมือนติดอยู่อย่างสมบูรณ์และไม่สามารถขยับได้เลยทันใดนั้นวิศวกรวิญญาณระดับ8ก็นึกถึงบางสิ่งและพูดว่าฟังนะองค์ชายทำไมถึงไม่มีสัญญาณเตือนภัย ซูเกาชงถูกกระตุ้นที่จุดนั้นใช่ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับลิฟต์สัญญาณเตือนภัยน่าจะดังขึ้นผู้คนจากศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อจะได้รับการแจ้งเตือนและเสียงเตือนก็จะดังขึ้นในพระราชวังด้วยนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงโกรธเคืองเมื่อผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาทำผิดพลาดเพราะคนของเขาที่ทำผิดพลาดนั้นน่าอายมากสำหรับเขาซูเกาชงหมุนกุญแจสีทองของเขาอย่างแรงหลายครั้งและยืนยันว่าลิฟต์ไม่มีปฏิกิริยาเลยใบหน้าของเขาดำคล้ำกว่าเดิมมากมีบางอย่างผิดปกติมีคนมายุ่งกับลิฟต์เร็วเข้าทุบทิ้งวิศวกรวิญญาณการต่อสู้ระยะประชิดของเราจะแก้ไขในขณะที่พวกเราที่เหลือจะฝ่าฟันไปให้ได้ซูเกาชงมีประสบการณ์อย่างมากมายและเขาตัดสินใจในพริบตาโกดังอาจถูกบุกรุกและแม้ว่าเขาจะมีศรัทธาอย่างสมบูรณ์ในกับดักหลุมพรางและกลไกเครื่องมือป้องกันวิญญาณต่างๆที่ตั้งอยู่ภายในโกดังเขาก็ยังเป็นคนขี้เหนียวและเขาก็กลัวที่จะสูญเสียสิ่งที่เขารักมากที่สุดนอกจากนี้ยังมีสมบัติหลายอย่างที่เขาสะสมไว้ในวังใต้ดินของเขา เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ